สนับสนุนโดย บริการเบอร์ไทยแดนมังกร ครั้งแรกที่ให้คุณมีเบอร์ไทย จีน ฮ่องกงอยู่ในซิมเดียว จาก True Move H
สวัสดีค่ะ พบกับนินิดาวันอัศวทวีโชคใน Eyes on China News ค่ะ 大家好，这里是 TNN24 和新华社共同推出的放眼中国เริ่มต้น Eyes on China News ในวันนี้นะคะ นี้มีการแข่งขันว่ายน้ำที่แตกต่างจากการแข่งขันครั้งอื่นๆมาฝากกันค่ะ เพราะว่าการแข่งขันในครั้งนี้นะคะ เป็นการแข่งขันว่ายน้ำที่มีระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลมากที่สุดในโลกค่ะ การแข่งขันว่ายน้ำในครั้งนี้นะคะ ได้จัดขึ้นณที่ราบสูงทิเบตในมณฑลชิงไห่ซึ่งเป็นพื้นที่ที่มีความสูงจากระดับน้ำทะเลมากที่สุดในโลกถึง 2,200 เมตรค่ะ โดยการแข่งขันครั้งนี้ก็สามารถสร้างความประทับใจให้กับผู้เข้าร่วมแข่งขันทั้งจากจีนและทั่วทุกมุมโลกได้ดีทีเดียวค่ะ ผู้เข้าร่วมแข่งขันชาวจีนคนหนึ่งนะคะ ได้บอกว่าสำหรับเขาแล้ว การแข่งขันในครั้งนี้ท้าทายแล้วก็ถือเป็นประสบการณ์ที่ดี ที่จะประทับใจจนลืมไม่ลงเลยล่ะค่ะ โดยเขาบอกว่าผู้เข้าร่วมแข่งขันทุกคนนั้นมีความสามารถยิ่งกว่าที่เคยเจอมาในการแข่งขันในฤดูร้อน เพราะฉะนั้นจึงยิ่งทำให้การแข่งขันมีสีสันมากขึ้นไปอีกค่ะ การแข่งขันครั้งนี้นะคะ มีนักว่ายน้ำทั้งหมด 74 คนจาก 14 ประเทศ ซึ่งทางด้านผู้แข่งขันชาวอเมริกันก็ได้บอกว่าการแข่งขันครั้งนี้ยอดเยี่ยมมาก เขาได้เดินทางไปว่ายน้ำมาแล้วทั่วโลก รวมไปถึงในอาร์กติกและรัสเซียด้วยค่ะ ซึ่งจีนนั้นก็ถือเป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่ยอดเยี่ยม และมีเอกลักษณ์มากที่สุดจากประสบการณ์การว่ายน้ำของเขาค่ะ การแข่งขันว่ายน้ำในฤดูหนาวท่ามกลางอากาศที่หนาวเย็น มีออกซิเจนที่บางเบา และยังอยู่ในระดับความสูงจากระดับน้ำทะเลมากที่สุดในโลกขณะนี้นะคะ เรียกได้ว่าเป็นการแข่งขันที่ท้าทายความสามารถของผู้เข้าร่วมได้เป็นอย่างดีเลยล่ะค่ะ และต่อไปนะคะนี้มีเรื่องราวมาเอาใจผู้ที่ชื่นชอบการดื่มกาแฟกันค่ะ โดยเฉพาะแฟนๆของ Starbucks นะคะ เพราะว่าตอนนี้บริษัท Starbucks เตรียมที่จะขยายสาขาอีกกว่า 500 สาขาในประเทศจีนค่ะ Starbucks เตรียมเปิดสาขาเพิ่มอีก 500 สาขาในประเทศจีนในปีนี้นะคะ ซึ่งนับว่าเป็นส่วนหนึ่งของแผนการตลาดที่จะขยายกว้างมากขึ้น โดยตั้งเป้าไว้ว่าภายในปี 2562 จะต้องมีร้านกาแฟ Starbucks ในจีนอย่างน้อย 3,400 สาขาค่ะ ปัจจุบันนะคะ Starbucks ในจีนมีประมาณ 2,000 สาขาด้วยกัน ซึ่งถือว่าเป็นตลาดที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของบริษัท รองลงมาจากในสหรัฐอเมริกานั่นเองค่ะ ทางด้าน CEO ของ Starbucks นะคะกล่าวว่าในฐานะที่จีนเป็นตลาดที่ใหญ่เป็นอันดับ 2 ของ Starbucks และยังเป็นตลาดที่โตเร็วที่สุดในทั่วโลก จีนนับว่าเป็นโอกาสที่สำคัญและน่าตื่นเต้นที่สุดของบริษัทค่ะ พร้อมกล่าวว่าตัวเองยังมั่นใจในอนาคตของเศรษฐกิจจีน ถึงแม้ว่าจะมีคำครหาและปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นอยู่ในขณะนี้ก็ตาม ทั้งนี้จำนวนของผู้ที่นิยมดื่มชาและกาแฟในจีนเพิ่มสูงมากขึ้นในไม่กี่ปีที่ผ่านมา โดยเฉพาะในเมืองใหญ่ที่ลูกค้ายอมจ่ายราคากาแฟต่อแก้วในราคาประมาณ 5 ดอลลาร์ อีกทั้งตลาดยังมีศักยภาพในการขยายตัวอีกมากทีเดียวค่ะ กาแฟ Starbucks นะคะมีสาขาต่างๆ อยู่มากมายทั่วโลกนะคะ คงต้องบอกเลยนะคะว่าที่นี่นั้นเขาไม่ได้ขายแต่กาแฟเท่านั้นค่ะ แต่ว่ายังขายบรรยากาศอีกด้วย โดยหลายสาขาในจีนนะคะ ก็ได้มีการออกแบบร้านตามสถาปัตยกรรมแบบจีน ซึ่งสามารถดึงดูดความสนใจได้มากทีเดียวค่ะ แล้วกลับมาพบกับนินิดาวันได้ใหม่ทุกวันจันทร์ถึงศุกร์แบบนี้นะคะสำหรับวันนี้ต้องขอขอบคุณสถานที่ถ่ายทำท่ามหาราชค่ะ每周一到周五同一时间，敬请收看 TNN24 和新华社共同推出的《放眼中国》。今天到此结束，谢谢观看。แล้วกลับมาจับตาทุกเรื่องราวแดนมังกรได้ใหม่ใน Eyes on China News นะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ